หนึ่งเทคนิคนะคะที่ทำให้คนตัดสินใจซื้อสินค้าคุณได้ง่ายมากขึ้นนะคะ สวัสดีทุกคนวันนี้นะคะเจอก็อยู่ที่อีเกียนะคะ วันนี้นะคะมาเดินช้อปปิ้งนะคะ ดูโต๊ะเก้าอี้เข้าไปใช้นิดนึงนะแล้วก็วันนี้นะคะเอาเทคนิคดีๆมาฝากด้วยนั่นก็คือว่าถ้าหากเรานะคะอยากให้ลูกค้านะคะตัดสินใจซื้อสินค้าเราง่ายขึ้นนะคะ นี่เลยค่ะเอาอีเกียเป็นตัวอย่างนะก็คือการที่เราค่ะทำให้ลูกค้าค่ะได้ทดลองของได้จับได้สัมผัสนะคะ หรือสิ่งที่เราเรียกว่าเราต้องสร้างประสบการณ์อะไรบางอย่างให้กับลูกค้าค่ะ สมมติว่าอย่างจอยเนี่ยเราไม่ใช่คนขายสินค้าใช่ไหมเราขายคอร์สเราเป็นครูออนไลน์ค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนได้สัมผัสประสบการณ์นะคะ หรือว่าได้ทดลองใช้ของของเราก็คือการที่เราค่ะ อาจจะมีคอร์สฟรีคอร์สราคาถูกนะคะ ที่ทำให้เขาได้ทดลองเรียนกับเรา หรือว่าอย่างเช่นการที่จอยค่ะทำคลิปวิดีโอมาสอนต่างๆนานา การที่จอยไลฟ์สดสอนทุกวันแบบนี้ค่ะ ก็เหมือนเป็น testimonial เหมือนกันเหมือนเป็นการที่ทำให้เขาค่ะ ได้สัมผัสประสบการณ์ว่าเฮ้ยถ้าเรียนกับเราเราจะเป็นยังไง ถ้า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 แบบรู้จักเราเราจะเป็นแบบไหนนะคะ เหมือนกันกับสินค้าเลยค่ะ ถ้าเราสามารถสร้างประสบการณ์ให้เขาได้เห็นไหม เราอยู่อีเกียเราสามารถทดลองนั่งเก้าอี้ สามารถเดินไปสัมผัสลองจับอะไรได้หมดเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ วันนี้เอาเทคนิคดีๆมาฝากที่จะทำให้ลูกค้านะคะ ตัดสินใจซื้อสินค้าคุณได้ง่ายขึ้นค่ะ และถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์ชอบมาบอกจอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูจอย Social Media Expert สอนสร้างสื่อโซเชียล by ครูจอยค่ะ บ๊ายบาย